สวัสดีครับผมวันนี้ผม Saiber กับเกม Yulgang ยุทธภพครบสลึงผมนะ วันนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมผมที่เรายังไม่ได้ทำคลิปนะครับผม ก็คือกิจกรรม Hunting Event ครับผมนะยิ่งกำจัดมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับผม กิจกรรมนี้อาจจะบางคนอาจจะไม่เห็นนะฮะผมเพราะว่าอ่ามันไม่ค่อยมีประกาศนะครับผมนะเออผมกว่าจะหาเจอนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะฮะ <laughs> เอาละครับผมนะเอาละเดี๋ยวขั้นแรกเราจะต้องไปที่ซอนอูนะครับผมอ่าฮอนบันฮะผมฮอนบันไปกันเลยครับอ่ามาไปฮอนบันฮะมาครับ เราจะไม่เก็บอ่านี่แล้วครับ เก็บเวลนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปรับ quest ก่อนนะครับผม นี่ฮะที่ซอนอูนะครับผม quest level สามสิบห้านะฮะยิ่งกำจัดมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับผม นี่ฮะอืดรับทั้งสองอันเลยนะฮะ ก็จะได้ทั้งหมดสอง quest อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เหมือนคลิปที่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปตีม่อนต่อเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวรับ quest ให้ครบทุกตัวนะฮะ เพราะว่าเรายังคงทำตี้ buff อยู่นะฮะปึ๊บ มันอยู่ข้างล่างสุดเลยอะนะต้องรับทั้งสองอันด้วย เวลารับเวลาส่งก็เลยลำบากนะ <laughs> เพราะว่ามี quest อย่างอื่นมันอยู่ อ่า ใกล้ๆด้วยนะครับผม อ่าเฮ้ย ไม่ใช่ quest นี้นะ quest นี้นะฮะ แล้วก็นี่ฮะมาฮะ อ่า นี่รับแล้ว เอามีหนึ่งจอไม่ได้รับ โอเค นี่ฮะ อ่า รับ ยิ่งรับมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะฮะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปตีม่อนกันต่อนะฮะ ที่พักสามมาน โอเค
มันแจกอะไรมั่งลง quest เนี่ย
quest นี้นะครับผมที่มันแจกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ อ่า แหวนพ้นโลกีนะครับผม แล้วก็ลายมังกรขาว แมวกวัก พลังกำจัดวิญญาณ แล้วก็คุมจิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ครับ นี่คือทั้งหมดแล้วนะฮะ เออ อืมฮึโอเค นะฮะ เดี๋ยวเราไปบอกกันต่อนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราเดินมาถึงแล้วครับผม เหมือนเดิมครับผม ถ้าเรารับสอง quest มันก็จะ drop มา item นะครับผม นี่ฮะ มันก็จะ drop มาสองชิ้นแต่ละครั้งนะครับผม เราต้องการทั้งหมดหนึ่งร้อยชิ้นนะครับผม เพื่อทำการส่ง quest นะฮะ ตีมอนเลเวลไม่ห่างจากตัวเองครับผมนะ สิบเลเวลครับ นะ อ่า วันนี้ปาร์ตี้ buff ของเราทำงานได้ดีมากเลยฮะ มากันเยอะ <laughs> ให้ครบร้อยชิ้น เดี๋ยวเราไปส่ง quest กันครับ ไวแน่นอน เอาละผมเดี๋ยวเราคัดไปตอนที่เราได้สัญลักษณ์ครบนะครับ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็ฟาร์มนะครับผมไปได้อ่า item quest นะฮะมาครบแล้วนะครับผมนั่นก็คือนี่ครับหนึ่งร้อยชิ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองส่งดูครับผมเป็น quest ธรรมดานะนะ quest เอส พี จะต้องใช้เงิน M ทั้งหมด สองร้อย เอ็ม นะฮะผมเนี่ยไม่มีตังค์ถึงนะฮะเอาเป็นว่าเอา quest ฟรีก็แล้วกันครับผมผมจะขึ้น list รายชื่อไว้ให้ที่หน้าจอนะฮะว่าของฟรีมีอะไรได้บ้างนะฮะแล้วก็เสีย สองร้อย เอ็ม ได้อะไรมั่งครับผมตามนี้ครับผมนะนี่คืออ่ากิจกรรมนี้นะครับเอาละเดี๋ยวลองผมลองส่งเลยนะ ตัวแรกนะครับผม ได้ไอเทมที่ชื่อว่า แมวกวักนะครับผม โอเค ต่อไปครับผมนะจอสองครับจอสอง โอเคส่งเลยครับ ได้ไอเทม แหวนพ้นโลกีนะครับผม โอเค อ่าจอที่สามจอที่สาม ชัวร์เฮ้ยได้เสียงอะไรเก๊กๆเป็นคุมจิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตามด้วยจอที่สี่ครับผม อืมได้แหวนพ้นมานะฮะ แหวนพ้นโลกีครับผมเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็รับ quest อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำการเปลี่ยนคลาสแมยูจินกันนะฮะ โอเคนะครับผม อ่ะเปลี่ยนคลาสแมยูจินเดี๋ยวเราจะต้องเริ่มต้นในส่วนของการรับ quest ก่อนเลย นะฮะอ่ะ เราฟาร์มมายาวมากเลยนะฮะ เปลี่ยน quest ของแมยูจิน เลเวลหกสิบ น่าจะเป็นที่คุณลุง อ่าครับ ใช่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องอัพปราณกันก่อนนะครับผม อ่าผมอัพปราณที่เต็มแล้วเอาเอาต่อนินแล้วกันนะครับผม ต่อนินก็เต็มแล้วนะฮะอันนี้อันนี้ อัพไม่เต็ม โอเค ชัวร์ โอเครับ quest มาแล้วครับ ตึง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  น่าจะให้ไปตีมอนในประตูอ่ะ ใช่ไหมเออใช่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาทุกตัวนะผมนะไปยืนอยู่หน้าประตูกาลเวลากันก่อนนะครับผม นะอ่ะไปครับ Control R โอเคประตูกาลเวลา เราได้ของมาเยอะขนาดนี้ก็น่าจะไหวอยู่ครับผมนะสบายสบาย ชิวๆนะ โอเค จอนี้นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมรับ quest แล้ว ส่วนจอนี้รับ quest ก่อน อ่า อัพปานด้วย อัพปานให้เต็ม อ่า ทึบ โอเค ไปครับ นี่ครับ party buff ของเรา <laughs> party buff มันก็ต้องทำงานเป็นทีม ทีมงาน <laughs> โอเค เปลี่ยนขาก็ต้องเปลี่ยนเป็นทีมงาน โอเค มาครับ จอสี่ครับผม จอสี่นะฮะ อ่า ฟืบ พลังปราณต้องอัพให้หมด โอเค อัพแม็กเลย ยินยอม โอเค ไป เดี๋ยวผมตั้งกองบอทด้วยนะครับผม มาไปเลยครับ ในส่วนของแมยูจิน ครั้งที่หนึ่ง ว่า ไม่รู้แหละ เราไม่อ่านฮะ มอนอยู่ไหนครับเนี่ย นี่เหรอ โอเค แมยูจิน โอเค ไปต่อครับผมนะฮะ สบายครับแบบนี้ เป็นการตั้งบอทเลยนะ เอาละครับผมนะ ไอ้ส่วนของจอที่มีเสียงเพลงเนี่ย อ่า ผมค่อยเอาไปใส่ไป ไปเปลี่ยนทีหลังนะครับผม เพราะเสียงเพลงมันติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะ <laughs> เข้าทีหลังเพื่อนเลยนะ เพราะเพลงตอนสู้มันติดลิขสิทธิ์เฉยเลยนะครับผม ใครไม่รู้ผมรู้นะฮะ ว่ามันติดลิขสิทธิ์ ผมทำ YouTube มานาน โอเค เดี๋ยวเราทำการปิดเสียงนะ โอเค ไปครับ แมยูจิน เพราะว่าคลิปผมโดนเหลืองแล้วครั้งหนึ่งครับ กับเสียงเพลงตอนเปลี่ยนคลาสนะฮะท่านผู้ชมครับ โอเค มาครับ ไปครับ จอนี้มันตีแล้วมันขึ้นตัวหนังสือแล้วครับผม แสดงว่าผ่านแล้วใช่ไหม อ่า ผ่านแล้วนะฮะ ตัวไหนที่ขึ้นตัวหนังสือแล้วคือผ่านนะฮะ โอเคครับ แม่ ตัวนี้ก็ตอนจอจอสุดท้ายก็ผ่านแล้วนะฮะ โอเค อืม ก็ไปส่งกับลุง เดี๋ยวเราจะเข้าไปพร้อมกันเลย จะได้เปลี่ยน จะได้เปลี่ยนเป็นเสียงฟึ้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 ง อ่าแล้วมาพร้อมมาพร้อม อือหือ ได้ตังค์ด้วยฮะมันดังกิ๊กอ่ะ อือหือ อือหือ ปาร์ตี้บัฟแล้วก็กิจกรรมเยอะแยะของเรา ตอนนี้เรามาถึงเลเวลหกสิบแล้วนะครับผม โอ้โหครับ อือหือ เอาวาร์ปออกครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวจะไปทำอาวุธกันต่อเลยนะครับผม นี่แก๊งปาร์ตี้บัฟของแมยูจินของเรา เอาแล้วผมนะเดี๋ยวสำหรับอ่าคลิปนี้นะฮะ เปลี่ยนคลาสเสร็จแล้วทำกิจกรรมครบหมดแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเจอใหม่ผมในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับใครอยากสนับสนุนก็มาดูคลิปแล้วก็กดลิงก์ดาวน์โหลดเกมใต้คลิปได้นะครับผมนะฮะ เอาละวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม